สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนวันนี้ก็ยังอยู่กับ Act'Art ครับกับเกม Perfect World วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการออกจากแมปเกิดครับว่าทำยังไงนะครับ เมื่อเราสร้างตัวละครขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับให้รับ quest นะครับ quest ที่จำเป็นที่สุดนะครับก็คือ quest สีทองแล้วก็ quest สีชมพูนะครับ quest อื่นๆเนี่ย quest สีขาวหรือสีเขียวเนี่ยถ้ามีเวลาก็ทำนะครับ ถ้าไม่มีเวลาไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ quest สีทองกับ quest สีชมพูนะครับ เมื่อน้องๆนะครับเวลถึงเลเวลสิบนะครับให้มาที่จุดนี้นะครับ มาหา เอ็น พี ซี ผู้หญิงชุดเขียวนี่ครับผมเพื่อที่จะรับ quest นะครับสีชมพูในการที่จะรับปีกนะฮะปีกเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะพาเราออกจาก map นะครับ ซึ่งพี่อาจจะแนะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับมันถึงมีความจำเป็นกับเราในการที่จะออกจาก map ได้นะครับ เมื่อน้องๆรับ quest เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อได้ปีกมาแล้วนะครับ ก็โอเคเราก็เวลต่อไปเรื่อยๆนะครับทำ quest อย่างที่บอกครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนเลเวลของเราเนี่ยนะฮะมาถึงเลเวลที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ เนี่ยมันจะพาเรามาที่ประมาณจุดนี้นะครับ แล้ว เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยมันจะให้เรารับ quest นะครับ เพื่อที่จะไปตีบอสจิ้งจอก ซึ่งอยู่ในดัน สิบเก้า นะฮะดัน สิบเก้า นี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจุดนี้เลยนะครับ วิ่งตรงไปเนี่ยนะครับ เห็นแสงข้างหน้าไหมครับ นั่นแหละครับผมตรงนั้นนะคือจุดที่เราจะเข้าดันนะครับผม เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คุยนะครับผมเอ่อ quest เพื่อที่จะเพื่อที่จะเข้าดันนะฮะเข้าดันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ตีมอนนะครับ ระหว่างทางไปนะครับผม เคลียร์พวก monster เหล่านี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ จนเราไปเจอบอสนะครับผมซึ่ง monster ในดันนี้นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้ามาเป็นตี้นะครับเป็นทีมก็น่าจะดีกว่านะครับ ก็ช่วยกันนะครับในการที่จะเคลียร์ monster เหล่านี้นะครับ มันมีทั้ง monster ที่เป็นสายกายภาพแล้วก็สายเวทด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเป็นทีมมันก็อุ่นใจกว่าแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็เคลียร์ monster ไปนะครับผมก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้ครับผมเป็นอุโมงค์ที่เราจะลงไปหาบอสนะครับ ซึ่งจุดนี้เองนะครับก็ก็จะมี monster ที่เป็นตัวที่คล้ายๆว่า ยิงเอ่อทำให้เราชะงักอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นสายยิงไกลนะจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ คนที่เป็นสายประชิดเข้าไปเนี่ยก็อาจจะโดนล็อกขานิดนึงนะครับ ก็พอเรา เคลียร์นะครับ monster ตรงนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปเจอกับตัวบอสนะครับ ซึ่งเป็นบอสจิ้งจอกนะครับ นะครับแนะนำถ้าเกิดสมมุติว่ามากันเป็นทีมนะครับ ก็ถ้ามีสายเวทที่ยิงไกลหรือเป็นธนูหรืออะไรประมาณนี้ครับผมก็จะดีมากๆเลยนะครับ ก็เคลียร์ monster ตรงนี้ไปนะครับ ตัวป้อมปราการตัวนี้ครับมันล็อกขาเรานะครับทำให้เราขยับไม่ได้นะครับ เอาละครับ ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับก็คือตัวบอสจิ้งจอกนะครับ ที่ quest เขาให้เรามาตีนะครับ ผมก็ จัดการเลยนะครับ อย่าให้เสียนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ก็ถ้ามาเป็นทีมก็ไม่ยากมากนะครับผม โอเค เมื่อเราตีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรา วาร์ปออกไปนะครับ เพื่อจะเพื่อที่จะออกไปทำ quest ต่อนะครับ ก็วาร์ปเลยนะฮะ นี่พอวาร์ปออกมาแล้วนะครับ ก็มันจะออกมาที่ตรงหน้าดันนะครับ ตรงจุดเมื่อกี้ที่ตรงทางเข้าของเราครับผมเราก็มันก็จะให้เราไปขุดนะครับผมในส่วนของ อ่า iframe นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยนะครับการที่เรามีปีกเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลยครับผมเพราะว่ามันอยู่สูงจากพื้นดิน ถ้าเราไม่มีปีกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขุด quest นี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อาร์ตถึงบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีปีกนะครับในการทำ quest นะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดใครนะครับ ก็เติมเงินซื้อของในมอซื้อปีกสวยๆที่บินเร็วๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ถ้าจะข้าม quest นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่ทำ quest เรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ quest ในการรับปีกนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่คิดว่า คลิปเนี้ยมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาร์ตด้วยนะครับ ผมกับช่อง Act'Art Gaming นะครับ วันนี้คงต้องล่ำลากันไปก่อนแล้วนะครับ ผมวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Gotta spend it like no other.